Good morning ทุกคน วันนี้เราจะไปวิ่งกับ my friend เหมือนเดิม
มืออย่าแยกออกจากกันอะมือมันต้องประคองแบบติดกันตลอด อุ้ยขอโทษเฮ้ย
เกือบ
อีสัตว์
ไม่ฝนหยุดแล้ว
เหนื่อยไหมทุกคน
เหนื่อยมากอะ
เป็นไงบ้างพี่มิว
วันนี้สภาพอากาศไม่ค่อยดี
6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 30 โอ๊ยตายไหม
ครั้งแรกเลยเนี่ย
ยกนิ้วล่ะ
กลับบ้านได้ ก็จะกินโปรตีนก่อนนะคะ ด้วยการที่เราจะเอากล้วยกับมะม่วงนะคะไปปั่น ก็บลูเบอร์รี่ด้วย
วันนี้เหนื่อยมาก เสียงก็ไม่ดี กลับมาปั่นสมูทตี้กันสมูท
สมูทตี้ของเราจะมี mixed berry ซื้อมาจากโลตัส 30 บาท ถ้าใครอยู่ใกล้แมคโครก็ซื้อแบบ ที่มัน เป็นไอเนี้ยแพ็คๆอะ เราว่าคุ้มกว่า แล้วก็กล้วยหนึ่งลูกก่อน แบบเย็นหนึ่งลูก แบบไม่เย็นอีกหนึ่งลูก กล้วยเยอะ มะม่วง ไปแล้ว ไปปั่นกันเลยจ้า แล้วใส่น้ำนะ ตามนี้ เสร็จแล้ว ว้าว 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 น่ากินมากเลยอะ โอเค Let's try. Oh my god. So good. ทุกคนมันดีมาก
ทุกคนดูดิ อุ้ย เกินต้านอะ
มันดีมาก ไปต้มจับฉ่ายแล้วก็ไปซักผ้าถุงผ้า เตรียมผักเรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยวเราไก่สุกแล้วก็ผักใส่ไปเลย ระหว่างนี้เราก็ไปซักผ้ารอนะ ทุกคนไก่สุกแล้วนะ เราก็ใส่น้ำลงไป เราใส่ขนมซุปเผ็ดหนึ่งก้อนนะ
เสียงดังนิดนึงนะทุกคนเขาทำบ้าน ใส่ไปเลยหนึ่งก้อน
อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ Time eat เรามาลองกินอันนี้กัน Not bad. ทุกคนเรามีbreakfast อีกอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้เราใส่อะไรบ้างก็จะมีครีมชีส cucumber แล้วก็พริกพริกหยวก แล้วก็ egg ปรุงรสด้วยพริกไทยดำ แล้วก็ออริกาโน แล้วก็ little bit lemon นะคะ texture มันจะเหมือนแบบ กินแตงอะแต่มันก็มีแตง แต่ว่าคือพริกอะมันกรอบ มันเหมือนแตงอะรสชาติอะมันไม่เผ็ดเลย แล้วก็ตัวครีมชีสอะเอาดีๆ คือไม่ค่อยมีรสชาตินะ แต่ว่ามันทำให้กลมกล่อมอะแบบมันทำให้กลบกลิ่นพริกอะแล้วก็หอมออริกาโนที่เขาโรยลงไป แล้วก็ปาปริก้าไม่ใช่ พริกไทย เออ ประสาทเสีย เดี๋ยว ไปคลินิกกันหมอนัด 10:30 10:29ละ ไป
ทุกคนเขาไปปรึกษาโปรแกรมจัดฟันมา แล้วก็ คืออันนี้เปลี่ยนคลินิกนะ คลินิกแรกอะพิมพ์ฟันแล้วก็อุดฟัน หมดไปประมาณเกือบ4,000นะ แต่ก็ไม่ได้ไปต่อเพราะว่ามันไกลมาก แล้วเขาก็เอ็กซเรย์แล้วเขาบอกว่าให้เราอะอุดฟันเพิ่มอีก 13 ซี่ มันก็เครียดเนาะ 13 แล้วที่นั่นอะซี่ละ800 ซึ่งแพงมาก แต่ว่าที่เนี่ย ที่เนี่ยคือที่วัดเกาะที่เราอยู่ใช่ปะเป็น อุดฟันซี่ละ500ถึง600วันนี้เราไปอุดมา2ซี่โปรแกรมของเราทั้งหมดที่จะจัดก็คือ อุด5ซี่ถอน3ซี่แล้วก็ มีใส่ฟันตรงนี้1ซี่แต่ว่าใส่หลังจัดเสร็จแล้วก็ ไม่มีหินปูนแล้วก็ จัดแค่ปีเดียวส่วนค่าพิมพ์ฟันน่าจะ ประมาณ 1,500 ร้านนี้ก็ถูกนะแต่หมอพูดไม่ค่อยพอเท่าไหร่ แต่ว่าแล้ว เราก็ได้ส้มตำมา วันนี้เราจะกิน เที่ยงพอดีเลยนะคะเพราะว่าเราตอนเช้าเมื่อเช้าเรากินแต่แบบ เป็น พวกผลไม้พวกฟรุตพวก ผักพวก อะไรไปแล้วก็อาจจะมีหิวแต่ว่าจริงๆก็ไม่หิวนะแต่ว่าส้มตำอ่ะมันไม่กินตอนนี้จะกินตอนไหนถูกไหม ไปทำอีทกันเถอะ
เรามาชิมอะไรกันก่อนนะคะ ชิมส้มตำค่ะ มาชิมส้มตำก่อน แซ่บบ่เนาะ แซ่บมาก ลืมต้องแบบถ่ายเลย อร่อยอ่ะ เผ็ดด้วย บอกพี่เขาเอาไปเผ็ดก็ไม่เผ็ดเนาะแล้ว เฮ้ยอร่อยว่ะ เฮ้ยแซ่บอ่ะ เอาดีๆเผ็ด ต้องแบบถ่ายสิ ตายกูอะตายแน่
ประมาณนี้แหละครับทุกคน
ทุกคนเรามาทำ snack ไปกินข้างบนระหว่างตอนเรียนภาษาไอติมนะคะ ไอติมอันนี้เราก็คือใส่เสาวรสแล้วก็ใส่น้ำเปล่านะเข้าไป นี่อันนี้ออกตรงนั้นเลย Alright.
Time I was not a big fruit eater. I don't know why. I don't have a real explanation to it, but I just never really craved fruit.
Yeah, I cannot. ใส่เข้าไปแบบนี้เลย
Don't get me wrong, I had some blueberries every once in a while or maybe some raspberries and stuff, but
แล้วก็ เปิดโซดา ที่เปิดอยู่ไหน
really went out of my way to like buy melons or even bananas. For a long time, I never really ate bananas. But you look at me now and you would never believe that ever. Because watermelon is basically water and then
So nice.
free pasta with tomato sauce. That was a mistake and I happily enjoyed it.
มีคนสอบถามเรื่องเรียนภาษาเรามาเหมือนกัน วิธีการฝึกภาษาของเราอะเราเป็นคนที่พูดยังไม่ค่อยเก่งนะ แต่ถามว่าถ้า speak English
Okay, I love a good stir fry.
กับฝรั่งอะหรือชาวต่าง
I love a good stir fry.
ชาติเงี้ย
I don't know if you guys can relate to this.
มันก็พอปูปูปลา
Like, let me know down in the comments if you love a good stir fry.
ปลาไปได้นะคะ คือถ้า เราต้องการจะฝึกภาษาหนึ่งเราต้องฟังอะไรที่มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ดูอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษดูหนังเป็นภาษาอังกฤษดูการ์ตูนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เรียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วคือ ต้องอาศัยความขยันของตัวเราเองนะ คือเหมือนแบบว่า ขยันอ่านขยันอะไรเงี้ย ต้องขยันนะคะ อัพ3การใช้บุพบท บอกสถานที่ และเวลา
About prepositions. ตอนนี้ก็ยังเรียน
Right.
book 1นะครับเล่มที่ 1 ระดับต้น และตอนนี้ก็ถึงบทที่ 11 แล้วนะครับ เกี่ยวกับ prepositions ก็คือคำบุพบทนะครับ โอเค are you ready?
Yeah.
Repeat after me พูดตามผมนะ
Yeah.
Above.
Above.
Below.
Below.
On.
On.
Under.
Under.
In.
In.
In front of.
In front of.
Behind.
Behind.
Next to.
Next to.
Between.
Between.
Alright, before we play a game, please excuse me as I need to have
No, I can't replay.
แล้วนะครับเกี่ยวกับ prepositions ก็คือคำบุพบทนะครับ
เราต้องย้อนกลับไป จดศัพท์
โอเค are you ready?
ไปจด ศัพท์ที่คริส
Repeat after me พูดตามผมนะ
พูดให้เราฟังเมื่อกี้นะคะ
Above.
Above แปลว่าเหนือ
Below.
Below แปลว่าใต้ ทุกคนวันนี้เรามีsnack นะ จะเป็นมันกล้วยแล้วก็อันนี้เป็นคุกกี้ที่เราทำไว้ แล้วก็ธัญพืช เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุ ผ้าปู ทำน้ำหก <laughs> กินน้ำไม่ได้ เยอะๆนะ ทำงานไม่ได้กินไม่ได้ ทำ snack ยำไหม
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วก็ใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการลดน้ำหนักนะคะ ให้พิมพ์มาไว้ที่คอมเมนต์ได้เลย ส่วนใครที่สอบถามเข้ามาใน TikTok นะ เราจะพยายามตอบเป็นคลิป YouTube เพราะว่าเวลาคนถามมาประโยคมันค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ถ้าให้เราใส่รายละเอียดเข้าไปข้างในคลิปทั้งหมดคงยาก เราจะคอยบอกว่าเรากินน้ำยังไง ออกกำลังกายอะไร กินอาหารอะไร ควบคุมอะไร โปรตีนทานเยอะไหม หรือยังไงอ่ะ ให้ทุกคนมากดติดตาม YouTube ของเรา แล้วเราจะชี้แจงว่าเราลดน้ำหนักด้วยตัวเองได้อย่างไร ขอให้ทุกคนคอย support เราด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบการทำอะไรสักอย่างมันต้องมีกำลังใจใช่ปะการลด